สวัสดีครับ เนี่ยผมจะพามา มาซื้อ มะพร้าว ที่ลุงขายตรงใกล้สะพานที่จะไปบางแสนนะครับเส้นมาจากกรุงเทพนะครับ นะครับ อยู่ใกล้สะพานลอยตรงนี้แหละครับ นะครับตรงนี้นะครับ แกจะนั่งขายมะพร้าวอ่อนนะครับ อยู่ทุกวันนะครับ ผมเห็นแกขายอยู่ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะแวะซื้อว่า ราคาเท่าไหร่นะครับนี่แกขายยี่สิบบาทเองนะครับ เนี่ยครับยี่สิบบาทเองนะครับ ก็ แกขายอยู่ทุกวันครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
อืม
ราคาเดียวกันสามลูก
ลุงเฉาะ
สามลูกห้าสิบหกลูกร้อย
อ๋อ เฉาะกินเฉาะกินเลย ไออันนี้เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้ง่ายกว่า
เออ
ไอ้ลุงเฉาะ
เลือกหนูจะเอาเองเลือกเอาเลย
ครับ สามลูกห้าสิบเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเฉาะเฉาะกินหนึ่งครับ ลุงเฉาะให้ผมหน่อย ลุงขายทุกวันไหม อันนี้ของลุงเองหรือเปล่า
นะ
ลุงรับมาหรือว่าไงลุง
ที่สวนบ้างบางทีก็ไปรับมาบ้างบางทีสวนที่เขาขายเขาขายทุกวัน
อ๋อเดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้ลุงด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวโปรโมทให้
อ๋อ ผมก็ขายอยู่ทุกวันนะบางทีก็
อืม ขายทุกวันเลย อืม อันนี้ลุงลุงรับมายังไงอ่ะ
รับมามันไปต้องไปตัดเองรับมามันก็ลูกสิบกว่าบาทเหมือนกัน
อ๋อ
ก็อยู่ในเกมสิบสิบสองบาท
อืม
เราก็เอากำไรนิดหน่อยไม่ได้เอาเยอะ
เดี๋ยว ลุงลุงอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่หนองคอกเนี่ย
อยู่น้องคอกโอ
อยู่อ้ยู่
พอดีผมผ่านมา แต่ว่าผมผ่านหลายรอบแล้วเห็นลุงขายหลายรอบแล้ว แต่ยังไม่ได้แวะสักที
อยู่อยู่หนองคอกเขตติดหนองลี
อืม นี่หวานดี เหมือนกัน ลุงลุงมีเบอร์โทรไหมเนี่ย นี่ถ้าก็สนใจมะพร้าวอ่อนนะครับ ของลุงทิเบอร์โทรตามนี้เลยครับนี่ขายปลีกส่งนะครับตรง อันนี้เขาเรียกสะพานลอย
สะพานลอยแยก
แยก
แยก
ไปบางแสนเนาะ
ไปบางแสนก็ได้ไปเขาเขียวก็ได้
แล้วก็ไประยองพัทยาเนาะ
ที่ยองพัทยาหรือว่า แวะลงหน้าโรงไฟฟ้า
อืม
หาดเขาคอก
ครับ
ได้หมด
แล้ว อันนี้มัน มันกำลังดีเลยนะเนี่ย เนื้อเนื้อกำลังสวยเลย
ก็มีเนื้อหนาเนื้อบางแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ
เพราะว่าจะเอาเนื้อหนาก็มีจะเนื้อบางก็มี
ครับ อืมอืมอืม
แล้วแต่
ครับ
เพราะว่าเราตัดมาจากเอง
อ๋อ
บางคนชอบกินเนื้อหนาบางคนเขาก็ชอบเนื้อบางเราก็เลือกให้เขา
นี่เลย ครับ ลุงขายมานานยังเนี่ย
ขายมาหลายปีแล้ว
สิบปีได้ไหม
ห้าสี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วโอ้
ตอนนี้ลุงไม่ได้มาขายตรงนี้เราลุงขายอยู่ตามหนองมนตามตามนัดของอากีฬา
อ๋อเอาแล้วลุงลุงมาขาย
ตรงนั้นก็พอดีหลานมันไม่ได้ทำงานก็เลยให้หลานมันไปขาย
อ๋อ
ก็มาจอดตรงนี้แต่จอดตรงนี้จอดเป็นปีแล้ว
เหรอขายสองที่ว่างั้นเถอะแต่ไม่มีร้านไม่ขาย
เพราะว่าที่บ้านมันมันก็ทำธุรกิจส่วนตัวให้ลูกทำธุรกิจ เพราะว่าถ้าอาทิตย์ต้องใช้มะพร้าวถึงเจ็ดพัน
อ๋อ
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าลูกชายลูกสาวหลานผม
อืม
เพราะว่า อาทิตย์ต้องใช้มะพร้าวหลายพัน
เดี๋ยวขายดีนะหน้าร้อนอ่ะถ้าหน้าร้อนอ่ะจะขายดีมากเลยเนาะ
มันก็ขายได้เรื่อยๆแต่มันจะมา
เหรอ
มะพร้าวมันจะมาแพงในช่วงแล้งอ่ะ
ช่วงแล้ง
เออแต่ที่มีสวนประจำอยู่
อืม อืมอืม
เขาก็ไปเก็บของเขียวมีสวนประจำอยู่
ครับ โอ้สุดยอดเลย แล้วคนแวะซื้อเยอะไหม
มันก็มีแล้วแต่บางวันบางวันก็ขายได้เป็นพันบางวันก็ไม่ถึงบางวันก็พันกว่าสองพันแล้วแต่
อืม
บางเวลา
ครับครับโอเคเลยอ่ะ แต่รถรถมาเที่ยวเยอะนะ
เออแต่ว่าเยอะ
พูดถึงเนาะ ครับ อย่าลืมถ้า ถ้าท่านผู้ชมครับ แวะมาเที่ยวบางแสนชลบุรีนะครับอย่าลืมแวะซื้อ มะพร้าวลุงทิด้วยนะครับ อยู่ตรงสะพานที่จะแยกไปบางแสนเนี่ยครับจะไปมอเตอร์เวย์ ระยองนะครับพัทยานะครับ ฝาก ติดตามของลุงด้วยนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ